สวัสดีค่ะ ตาค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตา จะมาบอกทุกคนถึงการที่ว่า เป็นผู้รับฟังหรือว่ารับปรึกษาปัญหาที่ดีให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ตาได้ เจอกับน้องๆหลายๆคนที่ว่าไปรับฟังปัญหาคนอื่นมา ผลสุดท้ายตัวเองไปรับฟังของเขามาแล้วตัวเองมานอนเครียดเองแล้วมานอนทุกข์เองอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะการที่เราจะเป็นผู้ฟังที่ดีอะค่ะ คือหนึ่งเราฟัง ฟังเสร็จแล้วเราต้องเคลียร์สิ่งนั้นออกจาก ความคิดเราด้วย คือเราอย่าไปรับหรืออย่าไปเก็บมันเข้ามาค่ะ เราฟังได้เราให้คำปรึกษาก็ได้ให้คำปรึกษาเสร็จเราต้องดีดออก เราต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้ไม่มีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบดีดออก ต้องรีบเคลียร์ออก การที่เราจะฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากใครได้อะเราต้องรีบเคลียร์ให้เป็น ถ้าเราเคลียร์ไม่เป็นแล้วฟังเสร็จแล้วมานอนทุกข์อยู่มันไม่ใช่นะคะ แทนที่ว่าเราอะปรับทุกข์ให้เพื่อน แล้วเราจะได้บุญ เรากลับนำทุกข์นั้นมาใส่ตัวเองอ่ะทำให้ตัวเองเกิดทุกข์อีกต่างหากค่ะ เพราะฉะนั้นคือ เราต้องเป็น ผู้ฟังที่ ดี แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่เคลียร์ออก ที่ดีให้กับตัวเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะต้องการที่ฟังแล้วเราต้องเคลียร์ออกให้เป็นค่ะ ทุกครั้งที่เราจะฟังอะไรจากใครก็ช่าง เราฟังมาได้ เรารับได้ ฟังได้ทุกอย่าง แต่เราอย่ารับ คือฟังเสร็จปุ๊บจบปุ๊บบอกเลยค่ะ สิ่งนี้เราไม่รับสิ่งนี้ไม่มีกับเรา คือให้ดีดเคลียร์ปุ๊บดีดออกเลยค่ะ ฟังปุ๊บดีดออกเลย เพราะฉะนั้นคือแต่อยากให้น้องทุกคนน่ะ ต้องเคลียร์ตรงนี้ออกด้วยนะคะ รับแล้วก็คือฟังแล้วคืออย่ามา อย่ามานอน วนคิดจนว่าผลสุดท้ายสิ่งสิ่งนั้นมาเกิดขึ้นกับตัวเอง อืม เพราะเราเป็นดูดมันมานะคะ แล้วก็อยากให้ อ่า เวลาให้เป็นปรึกษาปัญหาคนอื่นก็เหมือนกัน เราอ่ะ อย่าเอายิ่งเขาเศร้าอยู่แล้ว หรือเขาทุกข์อยู่แล้ว เราอย่ายิ่งไปใส่ความเศร้าหรือความทุกข์ให้กับเขา ต้องใส่สิ่งที่มีพลังหรือเรื่องที่มีพลังอ่ะให้กับเขานะคะ เพราะมันบางคนพอใครมาปรึกษาเรื่องอกหักเนี่ย เราจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ไปเห็นพ้องต้องกับเขาเลย โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เออทำไมผู้ชายคือแบบไป ใส่กับเอฟเฟกต์กับเขาไปด้วยค่ะ และแทนที่ว่าคนที่มาปรึกษากับเราอ่ะ เขาจะมีอาการดีขึ้นน่ะ เขายิ่ง hurt ขึ้นอีก เพราะฉะนั้นอ่ะ คือเราต้องให้เขาอ่ะมองถึงเหตุผลที่มาที่ไปว่า แท้ที่จริงแล้วอ่ะ เหตุที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากเขาฝ่ายเดียว หรือเกิดขึ้นจาก เราด้วย คือให้เขามองให้เขาเปิดใจมองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นคืออยากให้เราอ่ะเป็นที่ปรึกษาปัญหาที่ดีแล้วก็ที่ถูกกับหลายๆคนนะคะ เพราะว่าคืออย่าไปอย่าไปเป็นแล้วก็เก็บมาทุกข์นะคะ เมื่อเพราะที่ตาเจอเนี่ยคือน้องหลายๆคนไปรับมารับมาเสร็จแล้วก็ตัวเองทุกทุกเสร็จแล้วก็มาถ่ายทอดต่อเลยพี่ตาบอกแล้วคือพี่ตาไม่ไม่ฟังนะคะพี่ตาไม่รับขึ้นพลังงานลบค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้คือ ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องฟังเพื่อนเพราะสงสารเพื่อนอ่ะฟังแล้วก็ต้องรีบเคลียร์ค่ะนะคะ ก็คือแต่อยากให้น้องๆทุกคนอ่ะ อ่าใส่สิ่งที่ดีมันก็จะ บอกเพื่อนกันเหมือนกันใส่คลื่นที่เป็นพลังงานบวกอ่ะให้กับเพื่อนเวลาเขาทุกข์มาเขาตรมมาแล้วก็บอกเขาโอ๊ยจะไปเสียใจทำไมในเมื่อคนอื่นก็ไม่มีความสุขแล้วอ่ะให้เขาหาสิ่งที่ดีหา อ่าเพลงที่มันสนุกเพลงที่มันมันฟังพาเขาไปในที่สนุกไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเนี่ยค่ะแต่อย่าพากันไปแบบโอ้กินเหล้าเมายาอย่างเงี้ยคือไม่เอานะคะนั่นเป็นววิธีการแก้ปัญหาที่ผิดนะเพราะฉะนั้นพี่ตาพี่ตาอยากฝากน้องๆที่ว่าเจอแล้ววันนี้วันนี้เพิ่งเจอมาค่ะสดๆร้อนๆค่ะโทรมาเล่าให้ฟังว่าเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็พาเพื่อนไปแก้สถานการณ์แบบนี้นะคะอืมเพราะฉะนั้นเคสแบบนี้คือพี่ตาขอยกมาเป็นตัวอย่างว่ามันไม่โอเคเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องเจ้าของเคสน่ะ ที่ได้ยินได้ฟังหรือใครที่ได้ยินได้ฟังกับเรื่องแบบนี้แล้วทุกคนน่ะตื่นรู้หรือเข้าใจเราไปปรับใช้ก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ตาเอาน้องมายกเป็นตัวอย่างนี้ให้สะท้อนย้อนกลับไปหาน้องขอให้ชีวิตน้องเขาเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ผ่านพ้นทุกสิ่งอย่างได้อย่างง่ายๆนะคะวันนี้ตาก็ขอฝากทุกคนไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ